N-Type กับ P-Type ต่างกันอย่างไร วันนี้ S1 Solar จะมาสรุปให้เข้าใจง่ายๆกันว่า N-Type กับ P-Type ต่างกันอย่างไร เราจะเปรียบเทียบกันทั้งหมด 3 หัวข้อเพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยด้านประสิทธิภาพ แผง N-Type นะครับจะมีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ดีกว่าแผง N-Type อยู่เล็กน้อยนะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะได้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นจากพื้นที่ที่เท่ากันครับ อย่างที่2นะครับด้านความทนทาน จุดนี้นะครับบอกได้เลยว่า N-Type ชนะขาด เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะครับแผง N-Type ยังสามารถผลิตพลังงานได้ดีกว่าแผง P-Type อย่างเห็นได้ชัด บนภูมิเริ่มประสิทธิภาพจะ drop ลงนะครับเมื่อแดดจัดๆหรืออุณหภูมิสูงขึ้น ข้อที่3นะครับด้านความคุ้มค่า แน่นอนครับว่าแผง N-Type จะมีราคาสูงกว่าแผง P-Type อยู่เล็กน้อย แต่ในทางกลับกันนะครับแผง N-Type จะมีอายุการใช้งานที่นานกว่าแผง P-Type ครับและที่สำคัญนะครับการรับประกันของแผง N-Type ยังยาวนานถึง 30 ปี ในขณะที่ P-Type นะครับจะอยู่ที่ 25 ปีเท่านั้น บอกได้คำเดียวเลยว่าซื้อทีเดียวจบ ใช้งานได้ยาวๆคุ้มค่ากว่าแน่นอนครับ จริงๆยังมีส่วนอื่นๆที่แตกต่างกันอยู่นะครับ แต่วันนี้ S1 Solar พยายามสรุปมาให้เข้าใจได้ง่ายที่สุด และที่สำคัญคือ S1 Solar เลือกแผง N-Type ที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงในการติดตั้งให้คุณลูกค้าทุกหลัง ย้ำนะครับ ทุกหลัง ถ้าคุณลูกค้าสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์กับ S1 Solar นะครับ ติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เจอจ่ายจบที่ S1 Solar นะครับ ขอบคุณครับ